สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราจะมาแนะนำเส้นทางเพื่อไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของภาคอีสาน นั่นคือ อุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบน ขอนแก่นอุดรธานี หรือสวนสัตว์เขาสวนกวาง โดยเริ่มการเดินทางกันที่สี่แยกจังหวัดอุดรธานี ที่ที่มีภาชนะดินเผาลายเขียนสีบ้านเชียงขนาดใหญ่ตั้งโดดเด่นอยู่
ไปเถอะไปเที่ยวกันไปเถอะไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจ
จากจุดนี้ห่างจากสวนสัตว์เขาสวนกวางประมาณ 70 กิโลเมตร
เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
จากสี่แยกตรงไปตามทางหลวงหมายเลข 2 บนถนนมิตรภาพ
ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร
ผ่านอำเภอโนนสูงมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่น เมื่อเข้าเขตอำเภอโนนสูง มองไปทางด้านซ้าย จะพบกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 13 ค่ายยุทธศิลป์ประสิทธิ์
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า
และมีรถถังทหารตั้งอยู่ด้านหน้า
จะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป
ระหว่างทางตามทางหลวงหมายเลข 2 บนถนนมิตรภาพท่านจะได้พบกับบรรยากาศสองข้างทาง
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอ
ที่เต็มไปด้วยไร่อ้อยและความสวยงามของดอกอ้อย
ง
ที่พลิ้วไหว ลู่ลม ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่น
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่
ตรงมาเรื่อยๆผ่านสามแยกกุมภวาปี
จ่ายสตังก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไท
ซึ่งจากแยกนี้อีกประมาณ 35 กิโลเมตร ก็จะถึงสวนสัตว์เขาสวนกวาง
ย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม
ตรงมาไม่นานจะเข้าเขตอำเภอโนนสะอาด
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป
ทันทีที่ผ่านอำเภอโนนสะอาด ท่านจะได้พบกับ
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม
ทิวทัศน์ของภูเขาสวนกวาง
ในบ้านของเรา
สัญลักษณ์ของอำเภอเขาสวนกวาง ที่ตั้งของสวนสัตว์ ตรงไปจะเห็นป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่น
เพราะเราพูดภาษาไทย
อำเภอแรกที่จะถึงก็คืออำเภอเขาสวนกวาง
ไม่เข้าใจก็เข้าใจ
เมื่อถึงสี่แยกแรกเลี้ยวซ้ายผ่านเข้าซุ้มประตูสวนสัตว์เขาสวนกวาง
ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย
ที่มีรูปปั้นสัตว์ป่านานาชนิดตกแต่งไว้อย่างสวยงาม จากซุ้มประตูตรงผ่านตลาดสดเทศบาลอำเภอเขาสวนกวาง ถึงสถานีรถไฟ เลี้ยวซ้าย ตรงไป
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม
และเลี้ยวขวาข้ามรางรถไฟแล้วตรงไปเรื่อยๆโดยสองข้างทางท่านจะได้พบกับความสวยงามของดอกไม้
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป
ที่เบ่งบานเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นระหว่างเส้นทาง
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเรา
และแล้วก็เดินทางมาถึงสวนสัตว์เขาสวนกวาง ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้พบกับฝูงกวางกระโดด ผาน้ำตกดอกไม้นานาชนิดที่ประดับตกแต่งไว้เพื่อรอคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์เขาสวนกวางค่ะ
ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ใน บ้านของเราเอง